อาหารไทยนะคะ ที่เจนุกชอบรับประทานเลย ไม่มีนะ
โอ้ยนะ
มาแบบว่าเฮ้ยเจนุกหนูขอแบบหนูขอกินใหม่ได้ไหมหนูมากินไม่ทันไม่มี แล้วนะ ไม่มีแล้วนะเพราะว่าไม่อยากแบบพูดมาก เจนุกค่ะหนูขอกินใหม่ได้ไหมคะหนูขอแบบ หนูเพิ่งมาค่ะอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะบอกก่อน ได้รับของแล้วค่ะสั่งอะไรไปคะคุณพี่ลุลา สั่งอะไรไปเอ่ย อ่ะ ใครได้รับของแล้วโอเคทุกคนทำตามวิธีใช้นะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราบูชามันก็จะเกิดผล ได้รับเม็ดแดงแล้วค่ะโอเคนะคะ ทานหลังอาหารนะคะคุณพี่ขาหลังอาหารนะคะหลังอาหาร อ่ะ อาหารไทยนะคะ ที่เจนุกชอบรับประทานเลย จานหลักๆ จานหลักนะ แล้วที่อาหารไทยที่เจนุกแบบว่า เป็นจานเดียวอ่ะ จานแบบว่า เป็นอาหารที่นุกชอบกิน เป็น ผัดเผ็ดปลาดุก อยู่ที่ราคา ผัดเผ็ดปลาดุกนะ ที่นุกชอบกินเลยผัดเผ็ดปลาดุก อยู่ที่ราคา94 บาท อันนี้คือจานที่เจนุกชอบกิน แค่นี้ก่อน ราคาอยู่ที่จานละ94 บาท ไม่งงเนาะ ราคาอยู่ที่94 บาท แต่ ว่าเด่นเนี่ย แต่ว่าคุณเด่นน่ะคุณเด่นน่ะคุณเด่น คุณเด่นนะคุณเด่น แต่ว่าชอบแบบชอบผัดพริกแกงปลาดุก แต่ว่ามันก็ราคาแบบจานละ94 บาท โอเค ส่วน ที่ชอบลองลงมาเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ โอเคนะ ไม่งงนะ ไม่งงนะเข้าใจนะ ราคามันประมาณ94 บาทอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอ เจนุก ให้เดี๋ยวเจนุก ทำคลิป โอเคนะ โอเคนะ แซ่บๆโชคโชคหมานหมาน เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทำวิดีโอลงให้ ทุกคน ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะอย่าไปจริงจัง อย่าไปกินแบบกินเยอะมากเดี๋ยวมันจะจุกท้องเอาอย่าไปโลภ อย่าไปกินเยอะ